ปาตีมาเสะตู้กิเริ่มใหญ่เลยนะ
อืม
ยี่บ้านมากะกุยซึม
คุยสงัด
ต้องเป็นนักเรียนไปซื้อ
พี่เราอาการเริ่มแย่แล้ว เริ่มอาการเก็บเอ้ยเริ่มอาการบดีแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่น
ฮะวันนั้นเสียงหัวเราะยังไง อะไรนะเสียงหัวเราะพี่เราฮะพี่บอยที่พี่บอยถ่ายอะ
เสียงหัวเราะบ่
เสียงหัวเออ
ลองเลยนะ
พี่ลองหัวเราะดิลองหัวเราะ
ก็ลงแล้ววันนั้น
ผมไม่ได้ยุผมจะเอาไปลง TikTok
พี่บอยก็ว่ายังไม่เหมือนเอ้าไม่รู้ทำไงแล้วเสียงแหบหมดแล้ว
อืมจานชูกลับไปฉีดยาครับเราน้อยเหงาเลย
ใช่
ใช่
แต่
พี่ชู
แต่ก็เล่นด้วยไม่สนุก
พี่ระวังผมดีๆนะ
อืม อะไร
ได้ดู
ปิดพรุ่งนี้บอก
วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่ชูบอก
ได้ดูข่าวไหม
ทำไม
เอาพี่ชูชีไปไหนยี่สิบเอ็ดหรออ๋อเราก็ทักไปเนาะฉีดยาเป็นไงบ้างพี่ <laughs> ตกข่าว อะไรล่ะอีคิวซัง
จะรักใช่ไหม
อะไรคาบุกิเราต้องปรากฏทำตัวมามันจะปิ้งเลยปิ้ง
แต่สน็อตครบยังแต่น็อตครบยัง
ไม่รู้ว่าของอะไรต้องเนี่ยเนี่ยเฉลย
กินข้าวครับ
มันต้องมีมันต้องมีเฉลยตอนจบแหละ
เสร็จแล้ว อืม
เราตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม
เออ
ว่าเป็นน็อตตัวไหน
สตาร์ทเดี๋ยวมาดู
น็อตเบอร์อะไรอ่ะ
ดอกเอ้ยนี่นี่รถนี่เนี่ยนี่สิบโต้ไม่กินจับไม่จับเย็นไม่ลงปัดติ๊กเลย
พี่เก่งพี่เก่งน็อตเบอร์สิบสองนี่แต้มยังสงสัยว่ามาจากไหน
ของมึงเพี้ยงเข้าปาก
พี่ตินมั่นใจ
อะไร
มันเรือน็อตเบอร์สิบสองตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ไหนมาดูดิ
พี่เหลาครับ อาการพี่เหลาก็ประมาณนี้นะครับ ยามเย็น
เออว่ะน็อตฟุตเกตเนี่ยว่ะ
มาจากไหน
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ผมตั้งไว้บนสูงไปเลยเดี๋ยวก้มหาพรุ่งนี้เช้าก็เจอ
เขามาถามคนล้าง คนล้างไม่รู้
ญี่ปุ่นทำเกินแล้วนี่
ใช่ ผมถอดจริงอยู่ตอนมาเขาใส่เสร็จแล้วหน่อยแล้วโอ้แจ็ครูมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอเลยเดี๋ยวก้มหาไว้ดีเดี๋ยวมันหายหน่อย
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย
พี่เหลาเอ๊ะ
เชิญพี่แด เด็กตึ๊ดเลย
บอกพี่เล็กด้วยนะครับ
บะตับบะตับมันนึโจรพาคุยพรำโรยเนอะบะ
ซีคิดถึง
อืม
ตับติแกใบหมื่นโอ้
อ่า
หืมเอ้ยเหมือนติ๊กตอกนั่นหืมอย่าให้กูสุนอย่ามึงเลยบอกไร
อ่าคืนตะวันบ่ายคล้อยมา
ไหน กระมังมา อย่าให้กูสุนเด้เอาไอ้โคไปไปสักผาน้ำ
เมียสั่งให้ไปซักผ้า
มันเกรียนนะติ๊กตอกนั่นน่ะอย่าให้กูสุน
ตัวยัง
อีกูไม่อยากซื้อเบ้าอะแฟบอยู่ใส่ล่ะแฟบมีใช้ซักผ้ากันยั่ว
เมียพี่แต้มเคยเป็นไหมพี่กิ๊ฟเคยเป็นไหม
ชาร์จก็ไม่ติดแล้วอะ
อืม
พี่กิ๊ฟเคยใช้พี่ไหมเอา
ก็นี่ชาร์จอันนี้ไว้ก่อน
ใช้แต่ไม่เคย
เดี๋ยวกัน
ซักเสื้อผ้าซักอยู่แต่ไม่เคยซักเกงในซักเสื้อใน
ชาร์จโทรศัพท์มันนี่มาชาร์จไฟก่อนเนี่ย
บ้านผมถือ
ใช่ไหมผมทำไมซักให้เมีย
ไม่ให้ซักเสื้อในซักเกงในให้เมีย
ใช่ไหม
มันหากินไม่ขึ้น
อืม
หากินไม่ขึ้นใช่ไหม
ระวังงั้น ครับเขาถือนะบ้านผมผมก็ถือตามเขาเลยแต่ซักเสื้อผ้าซักให้ได้อยู่
อืมแต่ผมซักให้เขาตลอด
พรุ่งนี้รับรถใหม่
โอ้ไปเอาโทรศัพท์
นะครับ
แชทโทรศัพท์พี่ช
มาเล่า
พี่สูพี่ชูทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้หรือเปล่าชาร์จแบต
เตรียมกระสอบไว้พายุจะเข้าอีกแล้ว โอ้ตายหาเลย ไม่ได้ทำการทำงานหรอก
เออพี่เนาะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าพายุออกมาที่ยี่สิบหลังวันที่ยี่สิบพายุเข้าอีก
เออ
สุดใดนี่
รถเสียสุนีหลายแยกครับอ๋อคัน XP สองร้อยไม่ได้ทำการทำงานหรอก งานมีอยู่นี่
เขาบอกว่า
แต่ทำไม่ได้
เขาบอกว่าพายุจะออกวันที่ยี่สิบแล้วข่าวหมาบอกว่าหลังวันที่ยี่สิบจะมาอีกลูกนึง
อืม
นี่จากสูตรใดหรอก
ตายเราทำอะไรได้เป็นไรโทรศัพท์ เอ็งเอ็งใช้โทรศัพท์อยู่บ่
จะฟังเพลงที่โหลดฟังเพลงที่โหลดไว้ตอนคืนตอนนอน
ฮะ นี่ อ๋อ
แต่ว่าวันไหนโทรศัพท์แบตหมดก็นอนร้องเพลงจนหลับ
ใช่ไหม
ไม่นำของเรานอ
รถเนี่ย คอยดูเด้อถ้าจอดนอนไกลๆพี่อะตึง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 เคาะรถอย่างนั้นเลยจะนอนอ่ะ
วันนี้โทรศัพท์นี่ไว้ฟังเพลง
เออ
โอ้
ไปตรงเนอะเหลา
นี่นอนตรงนี้ได้แล้ว
ไปตรงอ่ะเหลา
นอนตรงนี้แหละ นู่นเพลงน่ะ นู่นน่ะ
ลำโพงบลูทูธ
USB นั่นน่ะ
แฟลชได้ก็อยู่
หลักสายไปเลยเหรอหลักสายกลับไปในรถเลย
ฮึ่ม
รถอยู่ไหนรถจอดอยู่ไหนรถเนี่ย
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สี่แยก
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่
พี่เต้นให้ให้เรานอนตรงนั้นบ่
ฮะ
มันจอดรถกีไปนู่น
อ้าวมันอะไรจะเป็นไรต้องได้จอดกลางทางที่ไหน
นั่นแหละเอาให้เราไปนอนนู่นบ่
เริ่มอาการบอดี
สร้อยครับคันที่จม อะไรสร้อย
ช่วยหน่อยพอแต่ไม่เคืองตาอยู่
มันเจ็บตาไม่ได้เป็นที่แสงดิ
ควัน
ควัน
เอ้ยเสียงอะไรวะ น้ำเสียงกระดูกดิอืม
อืมพี่เหล่าไปทำอะไรเนาะนู่น
พรุ่งนี้รอลุ้นครับ รอลุ้นพรุ่งนี้จมูลิจาไปจมูลิจาครับ
พรุ่งนี้ผมต้อง พรุ่งนี้ต้องไปวัดก่อนเรามาสายๆพรุ่งนี้ไปตักบาตรต้องตักบาตรออกพรรษา
ทำอะไรวะ โอ้ เข้าพรรษาแล้ว
เห็นเสียวุฒิจะพาบริษัทดินด่วนไปงานบุญที่ศรีสะเกษรัสเซีย ใช่ครับ จะเอาน้องใหม่ไปศรีสะเกษโอเอไปไหนดูหน้าหน่อยโอเอนอนแล้ว
เฮ้ยสมาคารวะแล้วสู
นอนแล้วครับ
นี่เซ็กเทือนี้ก็ไปวัดได้แล้ว
เอาแล้วโดนอีกแล้ว
อันนั้นของใคร
ครับ
อะไรไม่ใคร
ไปบอกไปบอกพี่ตินว่าถือถือ
ของช่างกล้องหรือเปล่า
เก่ง
ถืออันนี้ก็ไปวัดได้แล้วบอกพี่ตินไป
เรา
ไปบอกพี่ตินเถอะ
หืม
บอกพี่ตินเถอะ
ให้ ไปวัดได้แล้วเนี่ย
เก่งได้เหรอ
โอ้ โดนพี่เหล่าแล้ว
เตะโมบาย
เขาบอกว่า ถืออันนี้ก็ไปวัดได้แล้ว มุกหรือว่าอะไรนะพี่
ก็มุกไง
ก็ไปวัดไง ก็ถูกแล้วถือหลักไม่ไปวัดไง
โอ้
ไปวัดได้เนาะ
ถ้าถือเป็นโตไปอ่ะผิดนะ
ไม่เข้าใจเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
ยังงงนี่
ยังงงพี่
ถ้าไม่มีตลับเม็ดจะวัดไปวัดได้ยังไงเนาะใช่ไหมล่ะ
เออ
พี่ไม่มีตารางเมตร
เออ
เออ
พี่วัดได้ไงเนี่ย
เออ
เออ
ความยาวความ
เออว่ะ
จะเอาอะไรวัด
เออโดนเพราะว่าเราแล้ว
โดนพี่เดาแล้ว ตามมุกไม่ทันเลย
ตามไม่ทันเลยวะงงเลยใช่ไหม
ตามไม่ทันงงเลยพี่ พี่ดาวบอกว่า มามาถึงปุ๊บก็ใส่มือผมอะไปนี่อ่ะมีอันนี้ก็ไปวัดได้แล้วเฮ้ยเราก็เอ๊ะอะไรไปวัด
งงเลย
งงเลย
ตามมุกไม่ทัน
ตามมุกพี่เหลาไม่ทันเลย
ตาต้ามีดดาบขาโจโทนี่นอนแล้วครับ นอนแล้ว
นี่หกหกหกตอนหนึ่งต้องเจอตาต้า
เรียบร้อย
<laughs> มีดาบสองอันช่วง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 
นู่วัยรุ่นบ่
โอเคครับ คลิปนี้ก็สนุกสนานครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ。